อะไรก็ต้านไม่อยู่ ตุ้ยเอ็กซเรย์เปิดตาทิพย์แอนโทเนียคว้ามงมิสยูนิเวิร์ส 2023 ท้าให้รอดูความแม่น ทำเอากองเชียร์ไทยเฮลั่นสนั่นเลยทีเดียว เมื่อพิธีกรประกาศชื่อแอนโทเนียโพซิลตัวแทนสายสะพายประเทศไทยแลนด์ที่ทำผลงานได้ดี ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในรอบตัดสิน final เวทีจักรวาลมิสยูนิเวิร์ส 2023 จัดขึ้นณประเทศเอลซัลวาดอร์ที่มีนางงามกว่า 80 ประเทศทั่วโลกมาเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ เพื่อจะลุ้นเป็นสาวงามที่สวยเก่งเหมาะสมที่จะครอบครองมงกุฎสุดล้ำค่า พร้อมสายสะพายการันตีว่าเป็นเบอร์หนึ่งแห่งจักรวาลคนล่าสุด หลังจะมีข่าวอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์คนตาทิพย์ได้ออกมาทำนายเมื่อปี 2009 ว่าอีก 14 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะได้นางงามจักรวาลคนที่ 3 เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มาจากภาคอีสาน ซึ่งผ่านมา 14 ปี แอนโทเนียโพซิลสาวงามจากเมืองย่าโม ก็ได้เป็นตัวแทนมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เข้าประกวดนางงามจักรวาลมิสยูนิเวิร์สที่ประเทศเอลซัลวาดอร์และคนไทยทั้งประเทศต่างร่วมส่งกำลังใจในการประกวดของแอนในครั้งนี้กันอย่างท่วมท้น ล่าสุดตุ้ยเอ็กซเรย์คนตาทิพย์ก็ได้พูดถึงการประกวดชิงมงกุฎมิสยูนิเวิร์สในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งหมอดูตาทิพย์ก็ได้เล่าว่า เวลาผมเอ็กซเรย์ใครมาถามภาพในหัวผมจะมี 3 ภาพ คือสีขาวจะสว่างเลย สีเทาและก็สีดำ ถ้าดำไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จ 14 ปีที่แล้วเรียนตามตรงว่าผมเองก็จำไม่ได้ว่ามีใครมาถามผมว่าใครจะได้มิสยูนิเวิร์สตอนนั้นเท่าที่ผมเห็นภาพออกมาประมาณ 14 ปี จะมีนางงามไทยประสบความสำเร็จได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สผมก็เอ็กซเรย์เป็นจังหวัดเลย ก็เห็นว่าภาคอีสานมันสว่าง จนมาถึงตอนนี้เราได้น้องแอนโทเนียมาเป็นตัวแทนประเทศไทย ไม่ต้องใช้ความเป็นหมอดูเลย ดูแล้วเขาโดดเด่นไหม ในชุดแต่งกายประจำชาติ ด้วยท่วงท่าที่เขานำเสนอ มันสากล มันดูขลังมีเสน่ห์บอกได้เลยว่าอย่างน้อยที่สุดติด1 ใน 3 แต่ผมว่าควรจะเป็น1เลยดีกว่าเพราะภาพเขามาสว่าง ต้นทุนของน้องเขาเป็นคนมีความกตัญญูเขาคือนางฟ้า เขาคืออภิชาตบุตรผมตอบแบบภาพรวม ผมมองข้ามช็อตไปเลยดีกว่า เมื่อเขาได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สแล้ว เขาก็จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศได้มาก จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทย นำเสนอสิ่งดีๆ วัฒนธรรมทางด้านใดก็ตามของประเทศไทย เมื่อถามตุ้ยเอ็กซเรย์ให้ชัดว่าแอนโทเนียจะคว้ามง3ให้ประเทศได้หรือไม่ หมอดูตาทิพย์ตอบว่า แม้จะมีการเมือง แต่อะไรก็ต้านแอนโทเนียไม่อยู่ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็บอกได้เลยว่าแทบจะเต็มร้อยสำหรับแอนโทเนียนอกเสียจากการมีการเมือง มันปฏิเสธไม่ได้หรอกเรื่องการเมืองภายใน บอกได้เลยว่าคนนี้อะไรก็ต้านไม่อยู่ กรรมการจะมีโน่นนี่นั่นอะไรตามที่นอกเหนือธรรมชาติก็เอาไม่อยู่จริงๆ1 บวก 1ยังไงก็ต้องเท่ากับ 2 กรรมการให้คะแนนผิดไม่ได้ ฉะนั้นแล้วยังไงแอนโทเนียก็ต้องได้มง3เป็นมิสยูนิเวิร์สถ้าคุยถึงน้องคนนี้ต้องขอชื่นชมแอนโทเนียในเรื่องความมั่นใจ เขามีความมั่นใจบางทีเขาก็ประหม่าเขาตื่นเต้น แต่เขารู้จักเก็บมัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาตื่นเต้น แต่จริงๆแล้วตัวเขาตื่นเต้นเลยนะ เขาอาจมีเทคนิคในการปล่อยวาง เขาตั้งสมาธิได้ดี แอนโทเนียบอกได้เลยว่าอะไรก็ยั้งเขาไม่อยู่ แล้วมาดูกันว่าตุ้ยเอ็กซเรย์จะแม่นจริงหรือเปล่า ล่าสุดเซนิตปาลาซิโอสคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส 2023 ไปครองได้สำเร็จ โดยถือเป็นมงแรกของประเทศนิการากัว ขณะที่แอนโทเนียโพซิลมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ทำได้ดีที่สุดด้วยการคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 โดยถือเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปี ที่สาวงามชาวไทยได้หลุดเข้าไปในรอบ 3 คนสุดท้าย โดยมีโมรยาวิลสัน มิสออสเตรเลีย คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 2 แอนโทเนียโพซิลสาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 27 ปี ถูกระบุว่าเป็นตัวเต็งโพลนางงามจากหลายสำนัก และเป็นตัวแทนความหวังในการคว้ามงที่ 3 ของไทย ที่รอคอยมานานกว่า 35 ปี นับจากอภัสราหงสกุลคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครอบครองได้สำเร็จเป็นคนแรกในปี 1965 และพรทิพย์นาคหิรัญกนกหรือปุ๋ย เป็นคนที่ 2 เมื่อปี 1988 สำหรับคำถามรองชนะเลิศ คือหากคุณสามารถเป็นผู้หญิงหนึ่งคนได้ ในระยะเวลา 1 ปีคุณจะเลือกเป็นใคร เพราะอะไร ทั้งนี้ตัวแทนสาวงามคนแรกที่ตอบคำถาม คือไทย ออสเตรเลีย และนิการากัว ตามลำดับ แอนโทเนียตอบว่ามาลาลายูซาฟไซที่ต่อสู้เพื่อการศึกษาให้กับผู้หญิง และมีปากเสียงที่สำคัญที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้สำหรับมาลาลายูซาฟไซเป็นนักเคลื่อนไหวรณรงค์เพื่อนักสิทธิมนุษยชนชาวปากีสถาน เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 2014 ซึ่งขณะได้รับรางวัล เธอมีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น